มาพร้อมกับการโซโล่กีตาร์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะและลำดับต่อไปค่ะคุณนพพรชำนิ ถัดไปค่ะคุณณภัทรอินใจเกื้อ ต่อไปค่ะคุณวิเชียรีเปียกลิ่น และผู้บรรเลงเดี่ยวเปียโนค่ะจ่าเอกปัจเจกหงสวัสดิ์ ลำดับต่อไปตัวแทนคณะนักร้องนักแสดงจากกองดุริยางค์ทหารเรือค่ะว่าที่เรือเอกหญิงจิดาภาแก้วจินดา และนาวาเอกชุมพลวาราชนนท์ผู้อำนวยเพลงผู้บังคับกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการบันทึกภาพนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะพลเรือเอกจิรพงษ์ว่องวิทย์นะคะผู้บัญชาการทหารเรือค่ะได้ขึ้นเวทีเพื่อร่วมบันทึกภาพในความทรงจำในครั้งนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ค่ะบอกเลยว่าสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะเราได้รับพลังจริงๆนะคะไม่ว่าจะได้รับเสียงดนตรีเพราะๆนะคะรวมถึงพลังแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพในความทรงจำนะคะบทเพลงก็เพราะมากจริงๆทุกๆบทเพลงเลยค่ะทั้ง9ศิลปินเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญบันทึกภาพค่ะ ค่ะพร้อมนะคะขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ บันทึกภาพเงียบนะคะหายใจได้นะคะ คนดูเงียบกริบนะคะเรียบร้อยค่ะขอขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้นะคะอิ่มใจจริงๆนะคะศิลปินทุกท่านได้ มอบความสุขให้กับเราจริงๆ รวมถึงวงดุริยางค์ราชนาวีของเราด้วยค่ะ
ยืนอยู่ข้างเวทีนี่คืออิ่มใจมากเห็นทุกท่านมีความสุขกันมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พลังในวันนี้นะคะเป็นพลังแห่งการให้สมกับชื่อคอนเสิร์ตจริงๆค่ะ Power of Giving Concert นะคะ
Power of Giving Concert
ซึ่งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศล